ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาสอนการเล่นเกม Xbox บน PC กันนะครับ โดยผ่าน Xbox Game Pass โดยที่เราจะไปเอา Xbox Game Pass มาจาก ซี ดี Key นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ไปที่ Microsoft Store นะครับ เราก็กด Search ก็ได้หรือจะเลื่อนหาก็ได้นะครับ อันนี้ Microsoft Store นะครับ คลิกขึ้นไปเลย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Search ที่มุมขวาบนนะครับ เราจะหา Xbox Game Pass นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Xbox นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด Sync นะครับ หลังจากนั้นก็ Get Start นะครับ ที่ด้านซ้ายกรอบสีเขียวนะครับ เราก็เริ่มด้วยการดาวน์โหลดเลยครับ มันจะดาวน์โหลดอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรม Xbox ขึ้นมาครับ เป็นลักษณะนี้ เราก็กดในช่องที่มันให้กดนะครับ แล้วก็กด install ได้เลย ใช้เวลาโหลดพอสมควรนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปที่ Google นะครับ เราไป search คำว่า ซี ดี Key Xbox Game Pass นะครับ นี่ แล้วเราก็ get one month Xbox Game Pass นะครับ อันแรกเลย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะสามารถเล่นได้หลาย ๆ เกมของ Xbox นะครับ ในเวลา หนึ่ง เดือน ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เราจะทำการจ่ายด้วย PayPal นะครับ กดเลย Buy Now มันจะลิงก์เข้าไปที่ PayPal นะครับ โดยเราก็กรอก User Password ของ PayPal นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่มันขึ้นมานะครับ อันนี้มันจะขึ้นมานะครับ เป็น Review Order นะครับ แล้วก็กด Order ได้เลยนะครับ ด้านขวาล่าง พอเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าว่าเรา ออเดอร์เรียบร้อยแล้วมาให้นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็กลับไปที่โปรแกรม Xbox นะครับ กดเข้าไปเลยที่โปรแกรมนะครับ นี่ แล้วก็ Let's go ครับ หน้านี้นะครับ เรามันก็จะมีแนะนำเกมต่างๆนะครับ เราก็ปิดไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจ ขั้นตอนต่อไปจริงๆเนี่ยเราจะต้องไปที่ อีเมลของเราก่อนนะครับ เราหาอีเมลของ ซี ดี Key นะครับ เพราะว่ามันจะต้องให้เราไป register นะครับ นี่เข้าไปที่อีเมลนะครับ ด้านล่างมันจะมีแถบเหลืองๆนะครับ ในอีเมลตัวนั้นนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันจะมีให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้กดส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ หลังจากนั้นเขาจะส่ง PIN มาให้เรา สี่ หลักนะครับ แล้วก็ได้รับ PIN จากในโทรศัพท์แล้ว เราก็กด PIN เข้าไป แล้วก็กด Verify นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้โค้ด ยี่สิบห้า หลักเรามานะครับ แบบนี้ นี่เราก็ถ่ายรูปไว้นะครับ เพราะเราไม่สามารถ Copy เอาไปวางได้นะครับ จะเป็นเหมือนแบบเล่นเกมสมัยเก่านะครับ ต้องเอาแบบมาขูดๆแล้วก็ไปกรอกเลขนะครับ พอเราได้คีย์มาเรียบร้อยเราก็กลับไปที่โปรแกรม Xbox นะครับ ไปที่โปรไฟล์นะครับ อยู่ขวาบนนะครับ ใกล้ๆรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็กด Setting ครับ แล้วก็ไปที่ Redeem นะครับ สีเขียวนี่แถบที่สองด้านล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เรากรอกรหัส ยี่สิบห้า ตัวนะครับ เราก็เอาที่ <laughs> เอารูปที่เราถ่ายไว้อะมาดูนะครับ แล้วเราก็พิมพ์รหัสตามไปนะครับ พอพิมพ์เสร็จมันจะเช็คนิดนึงนะครับ แล้วเราก็กด next ได้เลย แล้วเราก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะมี on อยู่นะครับ เราให้ปรับเป็น off นะครับ แล้วก็กด confirm เพื่อที่เราเป็นการยืนยันว่าเราจะเล่นเนี่ยแค่หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเราเล่นต่อเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อ จาก ซี ดี Key มาเพื่อต่ออายุ Xbox Game Pass นะครับ โอเค อันนี้กด close ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มโหลดเกมนะครับ ไปที่รูป Windows ซ้ายมือด้านล่างนะครับ ไปที่ Setting นะครับ แล้วไปที่ Time and Language นะครับ อยู่ตรงกลางเลย แถวที่สอง นี่กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นไปที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่า Region อยู่ เราก็กดเข้าไปครับ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นประเทศไทยอยู่นะครับ เราต้องเปลี่ยนประเทศนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น United States นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับ กดปิดได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองโหลดเกมจาก Xbox มาเล่นใน PC กันนะครับ ไปที่โปรแกรม Xbox ครับ นี่ครับตรงแถบด้านบนขวามือนะครับ มันจะมีให้ search อยู่ แล้วก็ search เกมที่เราต้องการจะเล่นเลยครับ เดี๋ยวจะลอง Sea of Thieves ก่อนละกันนะครับ มีน้องแนะนำมาว่าให้ไปลองเล่นดูนะครับ เป็นเกมแนวโจรสลัดนะครับ เกมที่เราสามารถเล่นได้เนี่ยมันจะมีคำว่า install นะครับ เราสามารถเล่นได้หลาย ๆ เกมของ Xbox พร้อมกันนะครับ อันนี้กด install เข้าไปนะครับ มันจะเลือกว่าให้ลง drive ไหนนะครับ เราก็เลือกแล้วก็มันจะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าได้เสร็จแล้วเราก็กด play เข้าไปเลยครับ อันนี้เราก็สามารถเล่นเกม Sea of Thieves ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สามารถเล่นทุกเกมของ Xbox นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูด้านล่างนะครับ เกมตกปลา ถ้ามันขึ้นว่า Play with Game Pass นะครับ อย่างเงี้ยก็คือเลเวลของ Xbox Game Pass ของเราเนี่ยมันไม่ถึงนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ เดี๋ยวลอง Forza ดูนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า install แบบนี้ก็คือเล่นได้นะครับ เราก็สามารถเลือก Drive แล้วก็กด install เราก็สามารถเล่นเกม Forza เกมนี้ได้นะครับ เราต้องไปไล่หาดูนะครับว่าเกมไหนบ้างที่ Xbox Game Pass ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สามารถเล่นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเอาเกมจาก Xbox มาเล่นใน PC นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทำตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่